ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับ ที่ อีซูซุ คิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมือง หาง่ายครับ จะอยู่ใกล้ห้างโรบินสันนั่นเอง และก็โชว์รูมของ อีซูซุ คิงยนต์จะอยู่ติดถนนใหญ่ด้วย โดยถนนหลักที่พี่ต่ายอยู่ก็จะเป็นถนนเส้นบุรีรัมย์นางรอง วันนี้วันที่เราพบกันก็จะตรงกับวันจันทร์ที่ สิบสอง กรกฎาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเอง ก็หัวร้านตอนแรกว่าจะมีปล่อยอยู่หนึ่งคันของพี่อมพรนะครับ หัวร้านเช็ดรถเสร็จแล้ว พี่อมพรโทรมาบอกต่ายเดี๋ยวขอเลื่อนเป็นวันพรุ่งนี้นะ <laughs> ไม่เป็นไรครับ ก็เดี๋ยว เราไปดูรถสองคันที่จะปล่อยวันนี้กันก่อนเลยกัน ของพี่พิชิตกับของพี่เน็กไปไปดูกัน เชิญครับ นี่แล้วก็จะเป็นเจ้าตัวมิวทั้งสองคันนะครับที่ ทางคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองจะทำการปล่อยในวันนี้โดยคันแรกนะครับจะเป็นของพี่เน็กนั่นเองรู้สึกว่าจะเป็นลูกค้ามาจากสุรินทร์แล้วก็คันด้านหลังสุดจะเป็นเจ้าตัวอันติเมตจะเป็นของคุณพี่พิชิตนะครับก็มาดูกันก่อนละกันคันที่พี่เน็กจะปล่อยคันแรกคันนี้นะครับราคาเงินสดอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าพัน บาทนั่นเองเป็น All New Mu X Grade Active แล้วก็มีเฉพาะสีบรอนซ์เงินเท่านั้นให้เลือกโอ้ เดี๋ยวแป๊บนึง <laughs> โอ้ตอนนี้นะครับพี่ต่ายถ่ายติดมันก็ติดถนนนะ เจ็ดโมงสิบห้าก็เขากำลังไปทำงานเสียงก็อาจจะดังนิดหนึ่งเมื่อกี้มอไซค์เนาะท่อเบาๆขับไม่ได้ต้องท่อดังๆ <laughs> ประกาศความยิ่งใหญ่นะครับโดยคันนี้มีให้เลือกเฉพาะสีบรอนซ์เงินแล้วก็จะมีให้เลือกเฉพาะเกียร์อัตโนมัติเท่านั้นไม่มีสีอื่นไม่มีเกียร์อื่นให้เลือกนะครับก็หน้าตามันก็จะเหมือนเจ้าตัว MU-X รุ่นอื่นๆนั่นเองแต่ว่ากระจังหน้าของน้องเขาเนี่ยก็จะเป็นสีดำนะครับเนี่ยสีดำแบบนี้เลยโลโก้ Isuzu สีโครเมียมสีของตัวรถเป็นสีเมทัลลิกนะครับเป็นสีอย่างดีสีบรอนซ์เงินหนักเอาเบาสู้นะครับออกสีนี้รวยอย่างแน่นอนส่วนไฟหน้าของเจ้าตัว MU-X นะครับคันนี้ก็จะมาพร้อมกับไฟหน้าแบบเขาเรียกว่าไงมีหลอด แอล อี ดี อยู่ด้านในแล้วครับแล้วก็ที่เห็นลักษณะคล้ายๆลูกศรก็จะเป็นเจ้าตัวไฟ daylight มาให้นะครับมีมาให้แล้วก็ปรับระดับไฟหน้าได้นะแต่ต้องปรับภายในตัวรถนะแต่พี่ต่ายจำไม่ผิดเนาะก็ไฟตัดหมอกนะครับก็ต้องบอกว่าน้องไม่มีมาให้แต่เฮ้ยด้วยราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าพัน บาทนะครับก็ไม่มีให้ก็ไม่เป็นไรเราใส่เพิ่มได้เนาะซื้อรถก็ราคาล้านแล้วเอ๊ะอันนี้ประชดไหมไม่ได้ประชดนะครับแต่ว่าเขาจะมีตัวอื่นมาให้ที่ถือว่าเป็นการชดเชยกันไปนี่อันนี้ป้ายแดงนะครับก็ต้องบอกว่าเปิดซิงกันเลยทีเดียวนี่ขอไข่สองหนึ่งศูนย์ห้านะเพราะว่าป้ายเนี่ยทางคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองได้มาใหม่เลยเออเพราะฉะนั้นดีใจด้วยครับคุณจะวันนี้นะครับก็จะเป็นลูกค้าสามคันชุดแรกนะครับได้ป้ายแดงรุ่นใหม่ไปทั้งหมดเลยแล้วก็วันที่พี่ต่ายปล่อยสามคันก็เหมือนกันนะครับเป็นใช้ชุดแรกๆเนาะ ป้ายแดงมันจะใช้วนกันไปนะไม่ใช่หนึ่งคันหนึ่งนั้นนะพอเขาได้ป้ายจริงก็เอามาคืนอ่ะทำไมพี่ต่ายมันไม่มีไฟตัดหมอกทำไมพี่ต่ายถึงว่าเฮ้ยลดราคาล้านไม่มีไฟตัดหมอกมันจะคือตรงไหนวะเออ ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าพัน บาท แต่ว่าไฟตัดหมอกไม่มีไม่เป็นไร เขาได้มาซึ่งระบบความปลอดภัยที่ครบมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรก เอ บี เอส ถุงลมนิรภัยคู่หน้า ระบบช่วยควบคุมการทรงตัว ออกตัวในทางลื่น ออกตัวในทางลาดชัน ลงทางลาดชัน โอ้โห ก็ต้องบอกว่าครบมากๆเลยทีเดียว และทีนี้นะครับ การที่เราเห็นเนี่ย ไม่ใช่การที่เราเห็นสิ ตอนนี้ที่เราเห็นนะครับ ก็จะเป็นด้านข้างของเขา เขาก็ออกแบบให้นะครับ เป็นรถครอบครัวที่ดูสปอร์ต แล้วก็ดูน่าขับขี่มากๆ ซึ่งเฮ้ยล้านหนึ่งแสนคุ้มว่าได้รถตัวนี้ไปสปอร์ตด้วยดูดีด้วย แล้วก็ใช้ในครอบครัวได้ด้วยนั่นเองนะครับ ก็มาพร้อมกับเจ้าตัว ล้อแม็กปัดเงาขนาดไม่ใช่ปัดเงาสิ มาพร้อมกับล้อแม็กสีบรอนซ์เงินขนาด สิบเจ็ด นิ้วของ อีซูซุ นะครับ แล้วก็เบอร์ยางที่ใช้ก็จะเป็น สองห้าห้า หกห้า สิบเจ็ด นั่นเองโดยนะครับ เจ้ายางที่ถูกติดตั้งติดตั้งมาในเจ้าตัว MU-X คันนี้ก็จะเป็นยางดันลอปนั่นเอง เขาจะมีดิสเบรกขนาดใหญ่นะครับ ช่วยให้เวลาที่เราหยุดรถเนี่ยสามารถหยุดได้อย่างมั่นใจแล้วก็ทันใจนั่นเอง มีความปลอดภัยสูงมากๆนะครับ แล้วก็กันสะเทือนก็จะเป็นคอยสปริงสี่ล้อเลยนะ บันไดข้างนะครับของน้องเขาเนี่ยก็มีติดตั้งมาให้เช่นเดียวกัน อันนี้ก็ต้องบอกว่าโหร้านนี่คุ้มค่ามากๆ กระจกนะครับก็จะเป็นสีดำแต่ว่าถ้าใครอยากให้มันดูโอ้โห number one นะครับเอาไปทำสีเดียวกับตัวรถซะนะ <laughs> น่าถ้าพี่ต่ายว่าถ้ามันเป็นสีเดียวกับตัวรถมันก็จะดูสวยนะ ถ้าเป็นพี่ต่ายออกไปพี่ต่ายจะไปทำสีเดียวกับตัวรถ อันนี้ก็แล้วแต่ความคิดใครความคิดมันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยวที่อยู่ด้านข้างนั่นเองกระจกนะครับด้านหน้ามันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้มาพร้อมกับใบปัดน้ำฝนที่สามารถยกใช้งานได้แบบง่ายๆสบายๆแล้วก็เสาอากาศก็จะเป็นทรงแบบนี้นะครับ ก็ออกแบบให้มีความสวยงาม แล้วก็รับสัญญาณได้ชัดเจน ไม่มีมาแล้ว <laughs> ครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวพี่ต่ายคันนี้ติดฟิล์มเรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านหน้า หกสิบ ด้านข้าง แปดสิบ ทีนี้เดี๋ยวพี่ต่ายจะให้ดูด้านท้ายเขานิดหนึ่งด้านท้ายก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลย ก็จะมาพร้อมกับไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะครับ อันนี้พี่ต่ายไม่ได้เอากุญแจมาก็เลยไม่ได้เปิดโชว์ให้ดูแต่หลายๆท่านนะครับ ก็คงจะเห็นในคลิปไปแล้วแหละว่าเฮ้ยอ่ามันเปิดแบบนี้นะอะไรอย่างนี้นะไฟท้ายเป็นแบบนี้นี่ แล้วก็เปิดนะครับเขาไม่มีประตูไฟฟ้าให้นะ แต่ว่าเขาจะมีโช้คอัพที่เป็นตัวช่วยผ่อนแรงนะครับ ในการเอาขึ้นเอาลงอ่าในตัวนี้เป็นตัว All New Mu X Grade Active นี่ อืมอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูอีกหนึ่งคันกันนะครับ ก็ เป็นของคุณพี่พิชิตนั่นเอง คันนี้นะครับจะเป็น All New Mu X เช่นเดียวกันเป็นเกรด Active นะก็ต้องบอกว่าเฮ้ยของน้องเขาเนี่ยมันอยู่ในเกรดบนสุดเลยนะ มีให้เลือกทั้งเครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย ทั้งเครื่อง สามพัน แล้วก็ ขับเคลื่อนสองล้อขับเคลื่อนสี่ล้อแต่ว่าจะเป็นเกียร์อัตโนมัติทั้งหมดไม่มีเกียร์ธรรมดาให้เลือกนะครับสีขาวบรอนซ์เงินเทาส้ม แล้วก็ดำนี่ก็จะมีสีสีมีสีให้เลือกเยอะด้วยบางคนบอกว่าเฮ้ยพี่ต่ายทำไมหน้าเจ้าตัวนี้มันดูแปลกๆครับถูกต้องครับเพราะว่ามันไม่แปลกทำไมมันดูสปอร์ตมันดูสวยมากไปกว่าเดิมแปลกนี่หมายถึงว่ามันแปลกจากที่ผมเคยเห็นถูกต้องครับเพราะว่าเจ้าคันนี้เนี่ย เขาจะมีการติดตั้งชุดสเกิร์ตหน้าเห็นไหมครับเนี่ยพี่ต่ายถ่ายให้ดูก็ได้ ทำไมวันนี้กล้องพี่ต่ายดูมองๆ แป๊บหนึ่งนะ เออค่อยยังชั่วหน่อยอืมอ่ะเมื่อกี้ก็ไม่ตัดนะถือว่าเป็นการเช็ดกล้องแล้วกัน <laughs> ครับก็เจ้าตัว All New Mu X คันนี้นะครับเขาก็จะมาพร้อมกับหน้าตาแบบนี้เลยกระจังหน้าของเขาก็จะเป็นสีโครเมียมอ่ารุ่นนี้นะครับมันจะสามารถเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติได้แล้วก็ไฟต่ำนะครับไฟสูงไฟต่ำเขาสามารถปรับอัตโนมัติได้เช่นเดียวกันไฟ หน้าเป็นแบบ แอล อี ดี แล้วก็ไฟ Daylight มีมาให้แล้วที่สำคัญนะครับที่พี่ต่ายบอกว่าว่ามันพิเศษก็ตรงที่ว่าเฮ้ยมันมีการติดตั้งชุดสเกิร์ตเข้าไปอันนี้มันก็ทำให้ดูสปอร์ตมากๆเลยทีเดียวโดยนะครับเจ้าตัวชุดสเกิร์ตชุดนี้มันจะเป็นสีบรอนซ์กับสีเทานั่นเอง นี่ เช่นเดียวกันครับป้ายทะเบียนนะครับลูกค้าก็ได้อันใหม่ไปเดียวกันไปเช่นเดียวกันนะเปิดประเดิมเลยเปิดซิ่งนี่ อันนี้นะจะเป็นชุด Freeform Freeform นี่หัวล้านอ่านออกคันนี้นะครับเขาจะมาพร้อมกับเจ้าตัว เซ็นเซอร์ด้านหน้า สี่ จุดด้านหลัง สี่ จุดรวมเป็น แปด จุดรอบคันนั่นเองราคาเท่าไหร่พี่ต่ายราคาพี่ต่ายยังไม่ได้บอกไปเลยเนาะราคาจะอยู่ หนึ่งล้านสี่แสนสามหมื่นสี่พัน บาทนั่นเองนะครับก็ต้องบอกว่าเฮ้ยคุ้มมากๆนะเรื่องระบบความปลอดภัยก็เจ้าตัว Mu X คันนี้ก็จะมีถุงลม หก จุดนะแล้วก็เบรก เอ บี เอส ถุงลมนิรภัยอ่าถุงลมนิรภัย หก จุดเนาะเบรก เอ บี เอส ระบบช่วยออกตัวในทางลาดชันลงทางลาดชันระบบช่วยควบคุมการทรงตัวอัตโนมัติเบรกอัตโนมัติก็มีนะครับแจ้งเตือนออกนอกเลนก็มีแจ้งเตือนจุดอับทางสายตาก็มีโอ้โหมันเยอะมากๆเลยคุ้มมากๆครับ ราคาเพียงแค่ หนึ่งล้านสี่แสนสามหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นเองแล้วก็คันนี้นี่เขาก็จะมาพร้อมกับตัวล้อแม็กที่มีขนาดลายสปอร์ตมากๆ ยี่สิบ นิ้วนะคือเราไม่ต้องไปทำอะไรเลยได้เต็มๆสปอร์ตไปจากโรงงานเลยทีเดียวอ่ะเดี๋ยวเราจะไปดูด้านข้างกันเจ้าตัวชุดสเกิร์ตที่ให้มาเขาจะไม่มีตัวตรงบันไดข้างนะปกติที่พี่ต่ายให้ถ่ายให้ดูเนาะมันก็จะมีตรงตรงบันไดข้างด้วยถูกไหมแต่ว่าเจ้าคันนี้ไม่มี อ่ะนี่ก็แม็กนะครับเป็นแม็กแท้ของ อีซูซุ เลยก็ มาพร้อมกับเจ้ายาง Bridgestone เบอร์ยางขนาด สอง หก ห้า ห้า สิบ ยี่สิบ นั่นเองก็ถามใส่เป็น สอง เจ็ด ห้า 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 ยี่สิบ ได้ไหมได้นะครับเพราะว่าคันที่แล้วก็ใส่มาแล้วนี่ มีบันไดข้างมาให้นะครับก็ต้องบอกว่าสุดยอดมากๆเลยทีเดียว กระจกมองข้างของเขาก็จะเป็นกระจกมองข้างที่มีไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี ให้คันนี้ตอนนะครับรุ่นนี้มันต้องพับด้วยไฟฟ้านะแล้วก็มาพร้อมกับเจ้ากระจกแบบ ไอ อาร์ Cut คือกรองพวกรังสี ยู วี เอ ยู วี บี ได้ใบปัดน้ำฝนเป็นแบบ Built-in สามารถตั้งปัดอัตโนมัติได้แล้วก็เวลาที่เราจะยกมันจะมีวิธีต่างหากเนาะเสาอากาศนะครับจะไม่ใช่ทรงมาตรฐานทั่วไปน้องจะมาพร้อมกับเสาอากาศ shark fin ราวแหลกหลังคาก็มีมาให้เช่นเดียวกันก็ถือว่าสุดยอดมากๆคันนี้เรียบร้อยนะครับแต่งเรียบร้อยพร้อมออกน่าจะเหลือแค่ทำความสะอาดเพิ่มอีกบ้างเล็กน้อยแค่นั้นเอง หนึ่งล้านสี่แสนสามหมื่นสี่พัน บาทคุ้มนะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นชุดแต่งด้านหลังของเขาด้านหลังเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้เลยมีไฟเขาเรียกว่า ไฟท้ายจะเป็นแบบ แอล อี ดี นะแล้วคันนี้มีการไปติดตั้งเพิ่มมาเดี๋ยวเราไปดูว่าเขาไปติดตั้งอะไรเพิ่มกันมาบ้างชุดที่ได้มานะครับอันนี้พี่ต่ายไม่ทราบราคาเราเห็นว่าลูกค้าจัดการสั่งมาเอง ไปดีลกับร้านแล้วเราก็ขับไปติดตั้งให้แค่นั้นเองอันนี้สามารถทำได้นะครับลูกค้าก็ถ้ารู้จักร้านก็ไปดีลกันมาเนาะแต่ว่าต้องมาจ่ายเงินดาวเงินอะไรให้หมดก่อนนะ อืมก็จะเป็นลักษณะแบบชุดนี้ได้นะครับนี่ ตัวสปอยเลอร์ด้านหลังได้ นี่ แล้วก็อันนี้ด้านล่างนะครับชุดสเกิร์ตก็จะมีคู่หน้าแล้วก็คู่ท้ายอันนี้เป็นชุดสเกิร์ตเขานะ ท่อตัวนี้มันจะเป็นเขาเรียกว่าถ้าพูดตรงๆเลยมันก็จะเป็นเฮ้ยมันทำมันไม่ใช่ตัวแท้หรอกมันทำให้ดูสวยงามนะครับตัวท่อซึ่งจริงๆแล้วท่อเขาก็ยังอยู่ที่เดิมตำแหน่งเดิมนะจะเป็นตรงนู้น นี่ ครับ แต่พอใส่แล้วมันก็ยังดูมันทำให้รถดูสปอร์ตดูสวยขึ้นโดยนะครับชุดแต่งที่เอามาเนี่ยไม่ได้บังพวกเซ็นเซอร์ไม่ได้บังพวกอะไรเลยนะ ก็สามารถใช้ได้เหมือนเดิมอ่ะโอเคเดี๋ยวพี่ต่ายจะไป เตรียมเอกสารเพื่อที่จะขายแล้วก็เดี๋ยวจะเก็บภาพคันนี้ไว้ให้ขึ้นเพจสักหน่อยเพราะว่ารอบที่แล้วก็ทางน้องๆทีมงานก็ไปแชร์ไปอะไรกันโหสวยมากๆอ่ะโอเคขอให้ทุกท่านนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆไม่เจ็บไม่จนเดี๋ยวพบกับพี่ต่ายใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ